เยอะแยะทำไม
ไม่เอาคะมาเถอะ
ไม่ไม่ต้องเข้าเยอะ
ไม่ต้องเขาเยอะไม่ต้องเขาเยอะเอาตัวหลักๆอ่ะแก้วมันแก้ว
อะไรเนี่ย
ถามอะไรก็ได้เนี่ย ขาเอาขาตั้งกล้องยัง
ไม่ถ่ายของบ้านใช่ปะ
ปวดหัวเลย
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
ภาษาอะไรที่เรารู้มาแล้ว ไม่แล้วมันมาไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมอ่ะ
กล้องใคร ชมพู่ไม่เข้าไปถ่ายอ่ะกล้องชมพู่อ่ะ
นะยากอีกอะ
คำถามออกแล้ว เราอ่ะ เราเรียกถามแล้ว อย่าลืมนะคนไม่ถ่ายนะ
เดี๋ยวรอ ดูจากกล้องหลักแล้วกันนะจ๊ะ แค่ตั้งกล้องไง จำเป็นไหมเอา เลือกเอา เดี๋ยวรอดูจาก กล้องหลักแล้วกัน